สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 27 เดือนมิถุนายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ดีมาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ ตอนนี้ใครสนใจเข้ามีการแข่งขันการเทรดเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ Forex for you ครับนักลงทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้ รับทันทีเลยครับ 50 US ดอลลาร์ ATMX ครับผมกับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจนะครับเทรดด้วยกันในวันนี้รับ rebate เงินคืนสูงสุด 2,500 เหรียญเลยทีเดียวแล้วก็ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับเราพาทุกท่านมาดูบทความเกี่ยวข้องกับสงครามค่าเงินกัน เริ่มต้นกันที่คำถามสงครามค่าเงินเลยนะครับว่าคืออะไร หากสกุลเงินของประเทศหนึ่งสัมพันธ์กับสกุลเงินอื่นๆ ก็จะสามารถช่วยเศรษฐกิจของประเทศได้ การส่งออกมีราคาถูกลงเมื่อเทียบกับคู่แข่งทำให้ดีมานด์จากต่างประเทศเพิ่มขึ้น ในขณะที่ราคานำเข้าสินค้านะครับผมสูงขึ้นเนี่ยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ประเทศสำหรับการผลิตผลิตภัณฑ์แล้วก็การบริการนะครับที่ปลูกเองในประเทศเนี่ยก็จะยิ่งช่วยเสริมสร้างนะฮะให้มันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นด้วย และทั้งสองอย่างนี้ให้การสนับสนุนผู้ผลิตในท้องถิ่น ซึ่งนับว่าเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยลดค่าเงินเลยทีเดียว ซึ่งจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่เริ่มต้นขึ้นในปี 2472 นั้น ยิ่งลึกซึ้งนะครับทำให้ประเทศต่างๆ ออกมาตรการนะครับมาตรฐานทองคำที่แพร่หลายในขณะนั้น เพื่อทำให้ค่าเงินของพวกเขาอ่อนค่าลงในช่วงปีแรกๆของศตวรรษนี้สหรัฐแล้วก็ประเทศร่ำรวยอื่นๆ กล่าวว่าจีนเนี่ยกำลังกดดันค่าเงินหยวนเพื่อเพิ่มการส่งออก แต่วลีที่ว่าสงครามสกุลเงินได้รับความนิยมประมาณปี 2010 เมื่อกุยโดมันเตการัฐมนตรีกระทรวงการคลังของบราซิลในขณะนั้น กล่าวหาประเทศที่ร่ำรวยกว่าถึงการลดค่าเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ยังคงสั่นคลอนจากวิกฤตการณ์ทางการเงินเมื่อ 2 ปีก่อนครับ ในทางตรงกันข้ามนั้นสถานการณ์ที่ประเทศต่างๆ พยายามทำให้สกุลเงินของตนแข็งแกร่งขึ้น แทนที่จะส่งเสริมการเติบโต โดยเป้าหมายของการเคลื่อนไหวดังกล่าวเพื่อช่วยให้อัตราเงินเฟ้อลดลง เนื่องจากค่าเงินที่แข็งขึ้นนั้น หมายความว่าการนำเข้าเนี่ยค่อนข้างถูกขณะที่การทำงานของธนาคารกลางสหรัฐนะครับได้มีการกระตุ้นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า โดยบลูมเบิร์กระบุว่าค่าเงินเพิ่มขึ้นเกือบ 7% ในปีนี้ ในทางกลับกันยูโรที่ถูกใช้โดยผู้คนมากกว่า 300 ล้านคนในยุโรปร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 5 ปีเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ส่วนเงินปอนด์ของอังกฤษและก็สกุลเงินสำคัญอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ร่วงลงเช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้นะครับค่าเงินที่แข็งค่าขึ้นพร้อมกับอัตราเงินเฟ้อแต่จะมากน้อยแค่ไหนก็เป็นที่ถกเถียงกันและก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่การเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนที่จะส่งผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อพื้นฐาน ซึ่งไม่รวมปัจจัยผันผวนเช่นราคาอาหารแล้วก็พลังงาน เรียกว่าอัตราการส่งผ่านข้อมูล ในการแข็งค่าของเงินดอลลาร์ก่อนหน้านี้นะครับอัตรานั้นเนี่ยอยู่ในระดับเล็กน้อย แต่ว่าบางคนเช่นนาธานชีตหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Citigroup ได้ออกมาโต้แย้งว่าค่าเงินนี้นะครับอาจจะสูงขึ้นในช่วงเวลาที่เงินเฟ้อสูงขึ้น อย่างในปี 2563 เมื่ออัตราเงินเฟ้ออ่อนลง มูลค่าของเงินดอลลาร์ก็จะเพิ่มขึ้น 10% คาดว่าจะทำให้ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เพิ่มขึ้นเพียงครึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่จากอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับแรงหนุนจากต้นทุนสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้น สัมประสิทธิ์การส่งผ่านข้อมูลเนี่ยอาจจะมากกว่า 2 เท่า สำหรับธนาคารกลางส่วนใหญ่พยายามควบคุมเศรษฐกิจด้วยการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ย และการดำเนินการในงบดุล และก็มักจะระมัดระวังในเรื่องของการพูดหรือว่าการทำอะไรที่อาจจะตีความได้ว่าพยายามจะจัดการกับอัตราแลกเปลี่ยนโดยตรง โดยกระทรวงการคลังสหรัฐในช่วงเวลาที่เขาระบุนะครับนักลงทุนครับที่เป็นอดีตในผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าคู่ค้าบางรายเนี่ยเป็นผู้บิดเบือนค่าเงิน หากเชื่อว่าพวกเขากำลังพยายามหาข้อได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรม ในส่วนของเฟดเน้นว่าเป้าหมายในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็คือการต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อ โดยการควบคุมอุปสงค์มากกว่าการหนุนค่าเงินดอลลาร์ทางด้านของนาย เจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐครับขออภัยครับเขากล่าวว่าความมุ่งมั่นของธนาคารกลางในการรักษาเสถียรภาพเงินเฟ้อได้เพิ่มความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ในฐานะตัวเก็บมูลค่าทว่าในขณะที่คู่สัญญารายใหญ่ทั่วโลกของเฟดเนี่ยมักจะเดินไต่เชือกที่คล้ายกันในประเด็นเรื่องค่าเงินสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่าสิ่งต่างๆได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้ก็คือธนาคารกลางบางแห่งที่เคยใช้การแทรกแซงการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศโดยตรงเพื่อทำให้ค่าเงินของพวกเขาอ่อนค่าลงยกตัวอย่างเช่นธนาคารแห่งชาติสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งในอดีตเนี่ยได้กระทำการในตลาดสกุลเงินนะครับเพื่อทำให้ค่าเงินฟรังอ่อนค่าลงได้อนุญาตให้สกุลเงินของตนแข็งค่าขึ้นในปีนี้และกล่าวในเดือนมิถุนายนว่าจะพิจารณาการขายเงินตราต่างประเทศอีกหากว่าค่าเงินอ่อนลงไปมาก นายโทมัสจอร์แดนครับประธาน SNB ได้กล่าวเอาไว้ว่าเราปล่อยให้ฟรังสวิสแข็งค่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่อัตราเงินเฟ้อในสวิตเซอร์แลนด์ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับยูโรโซนหรือว่าสหรัฐอเมริกาครับคือพูดง่ายๆครับธนาคารกลางสวิสเดี๋ยวก็คงจะมีการเข้าแทรกแซงตลาดกันต่อไปนะครับแม้ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันไปก็ตามครับทุกท่านการที่เงินยังแข็งค่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เอาไว้ใช้ต่อสู้กับเงินเฟ้อนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับเกี่ยวกับในเรื่องของสงครามค่าเงินคือพูดง่ายๆครับต่างประเทศตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมองในเรื่องของตัวเสถียรภาพในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแล้วแต่ว่าจะเอาชนะเงินเฟ้อก่อนเลยนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันครับสวัสดีครับ